Yes, we were born to make history.
Like an echo in the forest 하루가 돌아오겠지.
สวัสดีครับ อยู่ผมอาร์ตซูเปอร์ไบค์นะครับ วันนี้ผมก็มีของเล่นชิ้นใหม่มาอัปเกรดใส่ในรถนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณร้าน Toei นะครับ ที่เป็นธุระให้ทุกอย่างเลย แล้วก็เป็นร้านจำหน่าย winglet ตัวนี้ด้วยนะครับ winglet ตัวใหม่
Let me die. I don't really know what the point in life is. Everybody knows that we won't survive. I just wanna go, shawty, I can't fight this. Always on my page, but you never like it. It's fake. You don't really love me. That's great. I'm kind of bankroll all day.
ก็ถามว่า winglet มีไว้ทำไมเพื่อช่วยอะไรนะครับ ก็ winglet ตัวนี้มีไว้เพื่อช่วยแรงกด downforce ทำให้รถติดกับถนนมากที่สุด ไม่ให้ล้อมันยกจะเห็นผลได้ก็ต่อเมื่อเราใช้ความเร็วสูงๆ เวลาออกจากโค้งเข้าโค้งออกจากโค้งอะไรประมาณนี้สำหรับผมก็ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ติดไว้เพื่อความสวยงามนะเท่ๆ ก็สำหรับคนที่ แมงวัน แล้วถามว่าพี่ผมไม่ได้ขับ CBR 1000แล้วจะติดได้ไหม มันติดได้นะครับ คือตอนที่ผมทำเนี่ย ผมส่ง fairing ไปแล้วก็ให้พี่เขาออกแบบ แล้วก็ ปั้นตามรูป fairing ของเราเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงก็คุยกับพี่เขาได้ทางเพจ Toei เนี่ยของผมก็จะเป๊ะ แล้วเราต้องส่งไปทุกอันไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอันไหนที่พี่เขาหาแบบได้มันก็น่าจะไม่ต้องส่งไปนะครับ หรือไม่ก็อันไหนที่มันมีแบบอยู่แล้วก็ สั่งถามกับพี่เขาได้เลยนะครับ ทางเพจ Toei นะครับ อันนี้ก็จะใช้กาว 3M นะครับ ติดแปะ ไฟลนก่อน เพื่อให้กาวมันเหนียวที่สุดนะครับ เวลาเราทำความเร็วสูงๆ จะได้ไม่หลุด เอาให้เหนียวๆไปเลย เท่ากันไหมอะทุกคน แต่ล้อนี่มันไม่ตรงอยู่นะ เดี๋ยวลงก่อนนี่ไง มันเลยดูไม่เท่าหรือเปล่า เข้าไว้ดูก่อน แต่ผมว่ามันโอเคแล้วนะ ก็เท่านั้นแหละ เอาเลย แปะไปเลย วันนี้ก็อากาศดี เดี๋ยวออกไปลอง feel แล้วมาเล่า feel ให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่า แต่ 3M ตัวนี้นี่เหนียวมากๆเลยนะ เหนียวจัด มันก็หล่อใช้ได้เลยเนี่ย น่าจะตรงนะทุกคน ไป เดี๋ยวไปหาที่ถ่ายกันดีกว่า ทรงมันก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวรถผ่านไปก่อน สุดยอดมากเลยน้อง <laughs> เบิ้ลใส่พี่ด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ feel สำหรับ feel เนี่ยผมยังไม่ได้ลองอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าขับมาใกล้ๆบ้านยังจับ feel ยังไม่ได้ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ วิงเล็ตตัวนี้นะครับ จากทางร้าน Toei ก็ส่งมาให้ผมรีวิวและให้ผมใช้นะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมเพิ่งได้เห็นตัวจริงโคตรหล่อเลย อ่ะเดี๋ยวคุยกับพี่ก่อนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ